หนูน้อยวาดรูปเสร็จแล้วเธอต้องการกินอะไรล่ะ เธออยากกินแพนเค้กทุกคนทำได้ไหมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วล่ะพร้อมแล้วล่ะย่าพร้อมแล้วโอ้คุณย่าโอเคไหมคะมีอะไรหักหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะงั้นไปเริ่มกันเลยแป้งของย่าก็พร้อมย่ารู้วิธีทำแพนเค้กที่อร่อยต้องทำยังไง ตอนนี้เรามาทำกองแพนเค้กสำหรับเด็กน้อยกันเถอะ และจากนั้นก็ อืมกลิ่นหอมมากเลย เอาล่ะเรียบร้อย ตอนนี้ก็เพิ่มความหวานลงไปด้วยและหลานรักของย่าต้องชอบมันแน่ๆจะเพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลของโปรดและก็ เนยด้วย ส่วนฉันทำแพนเค้กสีรุ้ง เพราะว่าฉันมีแป้งโดครบทุกสีเลยสุดยอด โอ้ทำไมสีฟ้าไหลไม่ออกล่ะ ทำไมอะ ออกมาสิ โอ้ยแป้งเต็มหน้าฉันเลยอะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วงฉันออกก็เรียบร้อยแล้วทำอาหารต่อกันเลย เอาล่ะนี่คือแพนเค้กชิ้นแรกสมบูรณ์แบบ มีสีรุ้งแล้วจะขาดยูนิคอร์นได้ยังไงใช่แล้วต้องมีมันด้วยทำเสร็จแล้วล่ะคุณย่าคิดว่าไงบ้างคะ สวยงามมาก ฉันไม่เห็นมีสีดำเลย มันอยู่ที่ไหนติงโอ้ แกมาแล้วไปเอาสีดำมาให้ฉันทีขอบคุณเยี่ยมมากหยดลงไปสักสองสามหยด เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดูดแป้งขึ้นมาด้วยเข็มฉีดยา มันช่วยวาดสะดวกมากขึ้น ตอนนี้ฉันจะวาดแยงแมงมุมแล้วก็แมงมุมที่น่ากลัวมากๆให้ดู อืมน่ารักจังเลย อืมดูนั่นสิ ตกแต่งจานด้วยเลือดสด โอ้หมายถึงน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่นะ แล้วก็วางใยแมงมุมและแมงมุมน่ารักของฉันลงไป ผลงานชิ้นเอกของฉัน โอ้ว้าวเวนส์เดย์มันออกมาสยองเออน่ากินนะ น่ากินมากๆใช่ทุกคนพร้อมหรือยังหนูน้อยรีบๆลองตอนที่มันยังร้อนอยู่ แล้วเรามีอะไรกันบ้าง ทุกจานสวยมากเลยโอ้ยนี่มันคือแมงมุมจริงๆงั้นเหรอ แม่จ๋า ไม่อะมันคือแพนเค้ก เวนส์เดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะอร่อยกว่าที่เห็นกันได้นะ แมงมุมทั้งน่ารักและไม่น่ากลัวสักนิดมันเป็นของกินนะ อร่อยจังแล้วอะไรต่อ โอ้แพนเค้กกับน้ำเชื่อมฉ่ำๆอืมน่ากินจังเลย งั้นมาลองกัน ทั้งอร่อยแล้วก็หวานด้วย อืมยำยำ แล้วอะไรต่อ โอ้ว้าวมันคือแพนเค้กรูปยูนิคอร์น และใส่รุ้งด้วย โอ้บินสูงๆเลยยูนิคอร์นของฉันแล้วก็บินเข้าปาก อ้า อืมมันอร่อยเกินบรรยาย
All right, all right,
และแพนเค้กที่ชนะก็คือยูนิคอร์น อินนิดยินดีด้วย ครั้งนี้หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายส์ ทำได้ไหมหนูอยากสุดๆเลย หนูน้อยไม่ต้องห่วงนะทุกคนคือมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในห้องครัวใช่ไหมคะคุณย่า ใช่แล้ว เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาจากไหนกัน อินิดระวังด้วยสิ ย่าเต็มไปด้วยเปลือกมันฝรั่งทั้งตัวเลย อินิดเอ้ยย่ากดไม่ลงหรอกเธอนี่น่ารักจริงๆความสุขของย่าให้ช่วยเหรอก็ได้งั้นรีบดึงออกมาให้ได้อีกนิดเดียวได้แล้ว ขอบคุณค่ะคุณย่าต่อไปฉันจะหั่นมันด้วยมีดแบบพิเศษ ดูสิเป็นชิ้นมันฝรั่งที่สวยมากๆแบบหยักๆนะ ความคิดบ้าๆเข้ามาในหัวฉันอีกแล้วล่ะ ฉันจะทำมันฝรั่งหลากสี มันเจ๋งใช่ไหมะ ฉันได้มันฝรั่งสีรุ้งสุดเจ๋ง หนูตอนต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆเรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วล่ะเหลือแค่ต้องเอาไปทอด ฉันมีกระทะแล้วก็น้ำมันด้วยจากนั้นก็เตา จะก็ไปทอดกันเจ๋งใช่ไหมะ มันง่ายมากจนฉันอยากเป็นเชฟเลยนะเนี่ยแค่ต้องใส่หมวกใช่ปะ มันจะเป็นสีรุ้งไหมนะ ตอนนี้ก็มาเรียงที่จาน มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว อีนิดเธอเก่งมากเลยมันออกมาดีจริงๆนะย่าจะทอดมันฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่าย่าทำมันฝรั่งแบบธรรมดาไม่มีสีนะแต่มันก็อร่อยมากๆอืมแล้วก็กรอบด้วยหยุดกินไม่ได้แน่นอน จากนั้นต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วย อืมอร่อยมาก ส่วนมันฝรั่งของฉันก็สุกแล้วตักใส่จานได้ตอนนี้มาเปลี่ยนสีกัน อ๋อเลอะนิดหน่อยนะ แน่นอนว่าสีดำเหมาะกับฉันมากแต่ฉันไม่พร้อมสำหรับสไตล์ใหม่แบบนี้ เพราะงั้นฉันอยากทำให้มันฝรั่งเป็นสีดำไม่ใช่ตัวเอง เดี๋ยวฉันจะทำมันฝรั่งจากนรกที่ร้อนแรงของจริง ตอนนี้แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้ว วอลล่า เธอคงไม่คิดใช่ไหมว่าฉันจะแค่มันฝรั่งสีดำนะ มันชื่อคลาวส์ หนูน้อยมันฝรั่งพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้มันลองกันเลยว้าวเป็นมันฝรั่งที่สวยงามจริงๆส่วนเวนสเดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่หนูจะไม่กลัวอีกต่อไปมันคือมันฝรั่ง อร่อยสุดๆด้วยหยุดไม่ได้แล้ว แล้วต่อไปคืออะไร โอ้มันคือมันฝรั่งธรรมดากับซอสมะเขือเทศอันนี้ก็ไม่เลวนะ อืมอร่อยมากๆมากๆเลย อร่อยเกินบรรยาย โอ้แต่จานนี้ทำให้หนูสนใจสุดๆ มันคือมันฝรั่งสีรุ้ง หนูเคยเห็นมันแค่ในฝันเท่านั้นนะเนี่ย อืม แล้วฟันก็เปลี่ยนสีด้วย หนูอิ่มแล้วล่ะ แต่ผู้ชนะก็คือมันฝรั่งสีรุ้ง ว้าวอินนิดเธอชนะอีกแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะทำได้ดีมาก หนูน้อยเกือบวาดรูปเสร็จแล้ว ครั้งนี้คืออะไร เธออยากกินเบอร์เกอร์ ว้าว ทุกคนพร้อมหรือยัง แน่นอนต้องพร้อมอยู่แล้ว ย่าจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของหลานเลย ตอนนี้เราจะปิ้งขนมปัง จากนั้นก็เพิ่มมะเขือเทศที่หั่นเป็นแว่นๆซะก่อนนะ แบบนี้เลย และเนื้อสับด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทอดเนื้อจากเนื้อสับที่ดีเท่านั้น แบบนี้ และหลังจากนั้นก็สามารถเอามาประกอบร่างกันได้ ขนมปังผักสลัดสดๆ เนื้อชุ่มฉ่ำชีส มะเขือเทศและขนมปังอีกชั้นหนึ่ง โอ้เย่ย่าทำเสร็จหมดแล้วล่ะ โอ้ไม่เอานะอีนิดมันแค่แซนด์วิชง่ายๆไม่ต้องมาอ้อนย่าเลย เอาล่ะหนูก็มีไอเดียเหมือนกัน ขนมปังมันธรรมดาเกินไปจะใช้อะไรที่อร่อยมากกว่านั้น โดนัท จากนั้นราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานๆวัตถุดิบก็คือขนมและขนมเยอะๆ หนูน้อยชอบทุกอย่างที่มีรสหวาน เปรี้ยวและก็อร่อยด้วย ขนมหวานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันอร่อยมากเลย
All right, all
เอาล่ะ เหลือแค่เพิ่มมัชเมลโล่ด้วย อืม น่ากิน ทั้งอร่อยและหวานด้วย ฉันยังอยากกินมันเองเลยนะเนี่ย ดูสิ สวยงามมาก พร้อมแล้ว เอาล่ะ ขนมปังดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นใส่ชีสลงไป เนื้อทอดแดงๆ เราต้องการชีสมากกว่านี้ แล้วก็เลือดด้วย โอ้ ฉันหมายถึงซอสมะเขือเทศนะ ใช่แล้วเยี่ยมมาก และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะ การตกแต่ง มันฝรั่งทอด มันจะกลายเป็นเลนที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ประหลาดของฉันเอง ติงฉันต้องการความช่วยเหลือ
Let's go!
ใช่ ไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่กินทุกคนหรอก มันไม่มีปากด้วยซ้ำ เธออยากได้เยลลี่ลูกตาของฉันงั้นเหรอ เน่ ฉันก็อยากกินมันเหมือนกันนะ ขอบใจมากติง ตอนนี้เอาเยลลี่ลูกตามาให้ฉัน มันเหมาะกับเธอมาก แต่ตอนนี้เบอร์เกอร์ของฉันต้องการมันมากกว่า เบอร์เกอร์ของฉันออกมาน่ารักมาก พร้อมให้ลองแล้ว อืม เบอร์เกอร์ดูน่ากินมาก เริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นเริ่มจากสัตว์ประหลาดแล้วกัน อ้ามตลกมากเลย อืม แล้วก็อร่อยมากด้วย อืม อืม และอะไรต่อ อ๋อใช่แล้วเบอร์เกอร์ชนิดเดียวเหมือนที่หนูว่าเลย มันต้องอร่อยแน่นอน งั้นมาลองกัน เอ๊ะ มันหัวหอมนะใครขี้แยง ไม่ล่ะหนูไม่อยากลองอีกแล้วคุณย่าหนูไม่ชอบกินหัวหอม เอาล่ะยังเหลืออันที่สดใสที่สุดอยู่ มันคือเบอร์เกอร์หวานๆจากอีนิดงั้นเหรอ มีมัชเมลโล่ด้วยไม่เลวเลยทั้งหวานและอร่อยหนูเลือกไม่ได้งั้นมานับกัน และผู้ชนะคือจานนี้ อืมแถมยังมีเยลลี่ลูกตาด้วยแบบนี้ชนะใสๆเวนส์เดย์ยินดีด้วยนะมันทำให้เธอดีใจใช่ไหม โอ้ว้าวเร็วเข้าเวนส์เดย์ยิ้มให้กว้างกว่านี้สิยิงฟันเลยไม่เหรอช่างเถอะที่มีรอยยิ้มที่สวยมากนะ หนูอยากดื่มโกโก้ทุกคนทำได้ไหม ทุกคนพร้อมหรือยังหวังทุกคนจะทำได้นะใครจะเริ่มเป็นคนแรกล่ะ เร็วเข้า อ่าตอนนี้อยากจะผสมผงโกโก้กับนมในหม้อมันจะออกมาเป็นโกโก้ที่อร่อยที่สุดเลย มาเพิ่มช็อกโกแลตแท่งกันด้วยนะ อืม เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย และโกโก้ต้องดื่มจากแก้วที่มีหน้าของคุณย่าอยู่เท่านั้น ดีขึ้นเยอะเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่นี่ คุณย่าเก่งที่สุดเลยค่ะแต่ของฉันก็ไม่แพ้กันโกโก้นะ ฉันเจอช็อกโกแลตที่อร่อยมากด้วยตอนนี้เติมน้ำตาลลงไปในหม้อ ใช่ค่ะแค่นิดเดียว นิดเดียวนะ
Okay.
โอ้มันหกนะคะ และตอนนี้ก็นม เอ้ยทำหกซะแล้ว แต่ว่ายังเหลือพอสำหรับโกโก้อยู่บ้าง
Okay.
เอาล่ะต่อไป สีขาวน่าเบื่อต้องเติมสีฟ้าให้เหมือนท้องฟ้าด้วย ดูสิสวยจังเลย แล้วก็ครีมสีเหลืองจะมีประโยชน์ ตอนนี้เราจะวาดมันที่ปากแก้วและอย่าลืม sprinkle สีสันสดใสด้วยนะ จากนั้นก็เทโกโก้สีฟ้าของเราลงไป เจ๋งใช่ไหมะฉันคิดว่ามันสุดยอดมากเลยหนูน้อยต้องดีใจแน่นอน หวานกว่านี้แต่ตกแต่งอีกนิดหน่อย เธอชอบมันไหม สวยงามมาก ฉันทำเสร็จแล้ว เต็งเธอเห็นสีน้ำแสบตานั่นไหม ทำไมฉันต้องมาอยู่รวมกับคนพวกนี้ด้วยฉันคิดว่าเธอคงรู้ว่าฉันจะทำโกโก้แบบไหนนะ เทโกโก้สุดเข้มข้นลงในแก้วโฟด แล้วก็เพิ่มเครื่องประดับและหนอนที่น่ากลัว มันก็แค่เยลลี่นะ ไม่ต้องกลัวหรอก พร้อมแล้ว ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยหนูน้อยเธอพร้อมหรือยัง ใช่แล้วหนูพร้อมเสมอ คือแก้วดูน่าอร่อยมากโกโก้แก้วนี้สดใสสุดๆอีนี่เป็นคนทำมันอย่างแน่นอน อร่อยจังเลยอืม อ๋อและอันนี้คือคุณย่าที่รักของหนู อืมโกโก้ของคุณย่าอร่อยเสมอเลย โอ้เวนส์เดย์อีกแล้ว กะโหลกที่เธอชอบ งั้นมาลองกัน อืมทั้งเยลลี่และโกโก้อร่อยมากเลย
Okay.
แต่หนูต้องเลือกแก้วนึงนะสิ งั้นหนูเลือกแก้วนี้ อินิ
สวัสดี มีอะไรใช่ไหมครับ โอ้โห เธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ
อ๋อวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมากสวัสดีนะหนุ่มๆเป็นยังไงกันบ้าง
รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ
หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะอ๋อมีคนล้มตรงนั้นนะ ช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะ เธอชอบมันหรือเปล่า ใช่ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไงบอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ
อะไรกันนะไม่อยากจะเชื่อเลยหลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงานหยุดก่อนเอาสัตว์เลี้ยงไปไหนที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อยเราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาเพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมากมันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกันห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอแล้วจะทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมากเอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอดแล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน เออเออสวัสดีฉันมองไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นการนายเป็นใคร
Okay.
โอ้นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะสตีวี่ไม่นะ เด็กนิสัยเสียพอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขาหยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไงออกมาจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อย โอ้สวัสดีครับมีลูกน้อยมาด้วยเหรอน่ารักจังเลยผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ เดี๋ยวนี่สิมาดูกัน
เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสุนัขอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะแต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียวเป็นไปไม่ได้จริงๆหรอให้ฉันไปกับมันนะ เข้าใจแล้วค่ะก็ได้คุณจะไม่เห็นเราอีก
แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้ เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว
ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะ โอ้นายคนนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัว แล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน
Oh.
โอ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจัง
สวัสดีครับทำไมอะไรมา โอ้โห หัวปูดขนาดนี้ ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว
โอ้ยปวดหัวจังเลย สวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปวดงั้นเหรอ ทุกคนเชื่อสนิทเลย แต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหาก มันคือแมลงสาบ น่ารักมากๆ ฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้ มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ
สวัสดีคุณพยาบาล ผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย ถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก
อะไรนะห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แล้วปลาของฉันล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้ แล้วพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอน เขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย และฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันมีสายน้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะ ฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ
อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้
สวัสดีค่ะคุณปู่ ฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ และฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน
โอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้นี่มันอะไรแปลกๆอะพระเจ้า ฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอแย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะน่าขยะแขยงพระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องการ วี อาร์ หนูของฉันในนั้นด้วย ฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหม งั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะ เหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ
มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยนะคะ
อ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ มาดูกันชีสเหรอ เธอเอามาทำไมเนี่ย
Oh.
มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะ ไม่มีสัตว์ก็ผ่านไปได้
Thank you.
สวัสดีฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอา มีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะมาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆมาคนเดียวก็ได้แถมมาถูกห้องด้วยสุดยอดกินชีสเยอะๆ
ใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอหอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเลซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย
โอ้เธออีกแล้วเหรอวันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะเอ้ยโจ๊กเหรอน่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า
โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะเดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็วนี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เองฉันคิดถึงเธอมากๆเลย
โอ้ในนี้ร้อนจังเลยหยุดก่อน เธอจะไปไหนห้ามนะเต่าเหรอแปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอแต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะเราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะเราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด เออหนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง สามสิบเก้าจุดเก้า แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาลฉันต้องการหมอด่วนเลยไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you.
งั้นเข้าไปเลยเธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะมีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกากของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหม